ครับผมพี่น้องก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็สวัสดีกันตอนบ่ายๆผมพี่น้องบ่ายกว่าแล้วพี่น้องจะ4 โมงแล้วครับผมเนาะแดดก็ยังเปรี้ยงคือเก่าพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคุณพี่น้องเห็นบ่ข้างหลัง <laughs> จะทำทาเสือผมคิดว่าคือสิบ่ตกเลยครับผมเห็นตะเลิดไปแล้วเนาะพี่น้องแต่ต้องรอเบิ่งอีกสุดหนึงครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมายามรอบครับผมก็คือเก่าพี่น้องครับผมก็ทิ้งรอบไว้สองมื้อเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมีปลาหยังเข้าบ่น้ำก็รู้สึกว่าลดลงไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเนื่องจากฝนบ่ตกนะผมน้ำลดจังซี่บ่รู้ว่าปลาหยังจะเข้าบ่เด้อครับผมโอเคผมพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นไปยามกันครับผมว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาหยังบ่ครับผมติดตามรับชมกันเลยครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกของเฮาครับผม จะมีปลาหยังเข้าบ่ คือเงียบแท้พี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะครับ แบบแห้งคลออยู่บัดนี้เดี๋ยวซ้อมมันก่อนเด้อพี่น้อง ปลาเข้าบ่อาหารมีปลาเข้า <laughs> บ่มีหยังนะครับ รอแต่ฝนตกแล้วหลังนี้ หลังแรกของเราบ่เข้าเด้อพี่น้อง บ่มีหยังเลยโอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังมุมพู้นพี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังที่สองล้มดีขนาดครับผมใส่แบบหัวมุม อาจจะมีปลาอย่างเข่าบ่ น้ำลงปลานี้ ลงน้อยๆครับผมปลาสิเข่าดีก็คือน้ำนิ่งๆนะครับผมเนาะน้ำบ่ค่อยลงไว้ปานใด แต่ว่ารอบมีห้อยดันๆขึ้นนี่พี่น้อง ห้อยปิ่นๆไปอยู่ไหม ห้อยรอบพลิกอยู่เด้ครับ2 วันเอ้า ผมว่ามันสิมีตกอยู่นะ แม่นบ่ ใส่โอ้โหพี่น้อง แม่นอีหลีครับผม นั่น2 วัน2 วัน โอ้เหมาะจะว่าตัวนี้มา จักตัวโอ้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง นั่นมามา มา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  มา หมานมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มแรกของเขา โตงามครับผม โตดีอยู่พี่น้อง อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับผมพี่น้อง มาแล้วแต้มแรก มาพี่น้องหางจนเปื่อยเบิด <laughs> ต้องใส่เขาตะลายมือครับผม หางเปื่อยเลย จนเงาะไม่อยากดิ้นนะมันเจ็บ โตใหญ่พี่น้องโตโลพุ่นแล้วผม 2 วัน 2 วันของเรา มาพี่น้อง มาแล้วผม แต้มแรก ผมว่าขันฝนตกนี่น่าจะเข้าดีครับพี่น้อง ปลาเห็ดเหยาะกำครับผมเนาะ มาครับผมงามๆพี่น้อง หางเปื่อยเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง ว่าสิมีปลายังเขาบ่ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังท้าคุณพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องหลังที่3กันครับผม มีปลาเขาบ่ หลังที่3ของพ่อพี่น้อง ลอบเป็นโอ้ลอกเป็นเด้งๆขึ้นจักหน่อยครับผมเนาะ นี่น่าคุ้นๆอยู่พี่น้อง ลอบเป็นเด้งๆครับผม อันสิมีปลาเขาอยู่บ่ แม่นบ่ โอ้โหพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม พี่น้อง โอ้ยจนแดงเบิดครับผม <laughs> เนี่ยจื้อบ่นี่ โอ้ มาแล้วผมพี่น้อง แดงลอยๆ2 วันได้ผมพี่น้อง แดงเลยครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับผมมาแล้วพี่น้องแต้มที่2เขางามๆครับผม ตัวดีครับผมตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง แต้มที่2ของเขาครับผม แดงเบิดป่าพี่น้อง เจอรอบสิ่งเขาเข้าไปอ่ะ นะนะ <laughs> ขันแดงสิเอาไป ต้องรีบจับนายนะครับผมเอาไปบ่ได้เดี๋ยวมันสิตายพี่น้อง ตัวที่2เข้ามาแล้วครับผม ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ มันก็ต่ำกว่าโล 4อยู่โล5ครับผม ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงครับผม เดี๋ยวเราไปเบื้องหลังต่อไปมัน ตื่มอีกวะ เขาก็เอารอบมาเพิ่มหลังหนึ่งมันนั่นก็เป็น6หลังครับผมเนาะนี่ก็เหลืออีก3หลังพี่น้องเอา ตามกันครับผม พี่น้อง ถัดมาแล้ว หลังหัวมุมครับผม เอ้ยยังเขาบ่น้อยอยู่ท่านโอ้ยมือ มีอะไรเข้าไหมพี่น้อง เนี่ยเหมือนกัน จังซื่อๆแท้หลังนี่ผม ยังเขาบ่ โอ้โห มีแต่บอกหอยมานี่ <laughs> หอยยัดรอบเลยพี่น้อง อ๋อคือหลายแท้ บอกหอยคือหลายแท้พี่น้อง เอา บอกหอยนี่ละ <laughs> หลังนี้บอกหอยเขาครับผม มันมาหากินใหม่เนาะ ก็ดีเลยเอา เฮ็ดเงียเบ็ดโอเคผมพี่น้องหลังนี้มีแต่บอกหอยเขาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวบางหลังขนาด2หลังกับเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลัง รอบที่เฮามาเฮ็ดไปมื้อนั้นครับผม ว่ามันสิมีปลาเข้าบ่ ฝนก็พุ้นละ แล้วสิตกบ่ตกพี่น้อง เริ่มจามแล้วครับผม คือสิมาบ่ฮอดครับผมเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาดูรอบของเราสิ ทำไปวันนั้นมีปลาอะไรเข้าไหม ส่องเบิ่งก่อน พี่น้อง รอบนี้บวมๆ จักหน่อยครับผม เป็นเป๋ๆ อยู่ เห็นเงา หุ้ย แม่นบ่วะ เบิ่ง หุ้ย พี่น้อง เห็นเงาแวบๆ ครับผม เห็นเงาแวบๆ อุ้ย เดี๋ยว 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 เห็นเงาแวบๆ เห็นเงาแวบๆ เงาคือเงาใหญ่แท้ โอ้ 2 วันของเรา โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง โอ้ เอา เอา โอ้ ปลาอหย่าง ปลาค่อกับปลาไอ้ ปลาคาตัวหนึ่งพี่น้อง แผลถลอกปอกเปิกเลยพี่น้องเบิ่ง เพิ่นบ่อยากตีงเลยพี่น้อง เออ พู้นนะ ซ้ำเบิด ว่ามันดิ้น จิตตำไม้ตัวนี้เด้เนี่ย ดิ้น เป็นแผลเบิดพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวใส่ถุงนำกันพี่น้อง มาแล้วครับผม แต้มที่ 3 ของเฮา มาพี่น้อง เจอของใหญ่ครับผม โอ้ ตัวนี้เป็นใหญ่คักแท้ นะพี่น้อง แดงใจวายเลยครับ ปลาหยัง ปลาผูเด้ โอ้ พี่น้อง ทู บ่แม่นโล 7 โล 8 ได้อยู่ครับผมตัวนี้เนาะ ใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่ง แดงเบิด บ่ได้มาเบิ่ง โอเคผมพี่น้อง มันน่าจะเข้า แต่มื้อที่เฮามายามไปมื้อนั้นก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้อง เข้าแล้วก็เฮ็ดรอบไปสองมื้อ แดงเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้าย ว่าสิมีปลาเข้าบ่ แต้ม หลังสุดท้ายแล้วสิได้แต้มเป็นแต้มบ่ เดี๋ยวปลาก่อน ปลากามาตัวหนึ่งคือกันพี่น้อง ตัวอ้วนนี่เด้อล่ะ ปลากาก็ได้ เคยมาใส่ปลากาหลายๆ เลยผม บ่อนี่ แต่ว่าต้องเฮ็ดโพะหญ้าดียามน้ำขึ้นครับผม แต่ว่าผมบ่เอาดอก มื้อนี้เอาแต่ปลาค่อ เอาปล่อยเขา ไป เดี๋ยวใส่ถุงครับผม ดูหลังสุดท้ายพี่น้อง มีปลาหยังเข้าบ่ ครับผมพี่น้อง เราก็เดินทางมาจนถึงหลังสุดท้ายแล้วครับผม มาเบิ่งว่าสิมีปลาเข้าของเฮาบ่ ไม่ออกก่อน โอ้ น้ำเบิดหลายเติบตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง ปลาอะไรเข้าไหม มีปลาเข้าบ่น้อพี่น้อง ต้องซื้อๆแถวรอบ บ่ ยังบ่อุ้ยโอ้ย <laughs> ปลาข้อน้อย <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวมาเอาก่อน สักกันไว้ เท่านั้นเท่านั้น คนไหนก็บอกหอย โอ้ บอกหอยไปต้มกันนี่ ปิดมา โอเคพี่น้อง ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับผม บ้านที่ตัวใหญ่ หั <laughs> วเหล่นเบิด บาดเบิดครับผม เอา เป็นแต้มคือเก่า <laughs> ตัวที่สี่ <laughs> หอย เอามา ขอบปอกอ้วนดีครับผมปลาบอลนี่ก็อ้วนเหมือนกันนะผมพี่น้อง เบิ่งว่า เจอบาดเบิดพุ่นนะแก้มเพิ่น ตัวน้อยครับผมตัวกำลังปนดีๆเลยพี่น้อง ใส่ขีด2ขีดนี่ กำลังทอดดีๆครับผมแต่บาเบียบอกนะผมพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะปล่อยเขาครับผม ตัวน้อย ไม่เอา ไป ตัวน้อยเราไม่เอา ไปแล้ว โอเคครับผมพี่น้อง ปลาเขาก็ได้มา3ตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิไป ไอ้ สั่งปลาอยู่บ้านกันครับผม เนี่ย3ตัวในถุงซ้ำนี่ผมพี่น้องรอบเขากับเบิดแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวไปสั่งปลาอยู่บ้านกันครับผม ไป ปลา มา3ตัว เอา มาสั่งเบิ่ง แดงเบิดตัวนึงนะ คือว่า หอย ให้เขารอบ อ่ะ เดี๋ยวมาสั่งเบิ่ง ตัวนี้ครับผมตัวใหญ่แล้วก้อนโม ตัวแรกอู้ พี่น้อง โล9ขีดครับผม เกือบจะ2โลพี่น้อง ตัวแรกของเฮานะ โล9ขีดเกือบ2กิโล จ้าครับบอ เอา อ่ะ ตัวที่สอง เอ๊ะ ตัวที่สองมาแล้วโอ้ วางตีบ่หอดตัวนี้ โล5ครับผมหอดบ่โล4โล4กว่าเกือบโล5เนาะ อ๋อ แดงเบิด ตี อุ้ย มา บักมีหางเปื่อยเลย มา ตัวนี้ไป ตัวนี้บ่หอดครับผม ตัวนี้โล1 ขีดพี่น้อง โล1 ขีด ปากเปื่อยเบิดโล1 ขีด ปลา3ตัว โอ้โอ้ มันคือหาวดีกว่าเขาแท้ตัวนี้ เขาเป็นแดงเบิด กับบักหอย อ่ะพี่น้อง ปลามา3ตัว แดงใจวายเลยพี่น้อง2ตัว เขาคือสิเขาแต่ก่อนหมูแต่มือแรกรอบมันน้อยครับผมไปใส่บอลนี้ แดงใจวายเลยตัวนี้บ่แดงปานใดครับผม ก็บอกหอยมัก ต้มหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมมันหวานพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมมันหวานครับสวัสดีครับวันนี้